สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งวันกับภารกิจของทีมงานรักหนองหานนะครับผมพี่ใหญ่นะครับผม ต้องมีน้ำมันนะครับผม ก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับผม หัวใจหลักของเครื่องยนต์เรา น้องเล็กแผนก วางนะครับผมน้องกลางก็จะเป็นคนขับรถนะครับผม ไปซื้อน้ำมันนะครับผมนี่วันนี้ก็ภารกิจอีกเช่นเดิมนะครับผม เร่งภารกิจก่อนงานออกพรรษานะครับผมแข่งเรือนะครับผมต้องเคลียร์ วัชพืชนะครับผมภูมิทัศน์เพื่อทำให้ ดูสะอาดตานะครับผม เป็นงานของทีมงานเทศบาลนครสกลนครนะครับผม จะมีเสียงลมแทรกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ใหญ่ตอนนี้ก็เติมพลังงานให้กับ แมคโครกู้ชีพนะครับผม หลังจากที่ไม่ค่อยมีฝนนะครับผมเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมตอนนี้เมฆก็เริ่ม หนาขึ้นนะครับผม ทีมงานวันนี้ต้องเร่งมือนะครับผม หลายๆท่านนะครับผมถามว่ายาวสักขนาดไหนก็นี่แหละครับผมเห็นแบบชัดๆนะครับผมสำหรับ แมคโครของพี่ใหญ่เราน่าจะไม่ต่ำกว่า 8-9 เมตรนะครับผม หรืออาจจะ 12 เมตรก็ได้นะครับผมคำนวณนะครับผมจากคร่าวๆนะครับ อาจจะมีเสียง ไฮดรอลิก เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตมั่งก็ต้อง ทำใจนะครับผมเพราะว่าใช้มานานแล้วนะครับผม น่าจะอายุงานไม่ต่ำกว่า10 กว่าปีแล้วนะครับผม แต่ว่าคนใช้ก็หลายรุ่นแล้วนะครับผมที่เกษียณไปแล้วนะครับผม นี่ครับผมพี่ใหญ่ จงนะครับผมเติมน้ำมันนะครับผม ทีมงานเราแต่งชุดตามสบายนะครับผมเพราะว่า ทำงานอยู่กับแดดกับลมกับฝนนะครับผม เต็มกำลังนะครับผมก็น่าจะทั้งอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์นี้นะครับ เพราะว่ามีจุดที่ต้องไปเก็บนะครับผมวัชพืชเยอะมากนะครับผม นี้ขอเจาะลึกของพี่ใหญ่นะครับผม กับแบ็คโฮลอยน้ำนะครับผมนี่เทศบาลนครสกลนคร ส่งกำลังใจพี่ใหญ่ของเรานะครับผม ตอนนี้เล็กก็พร้อมนะครับผมวันนี้น้องเล็กออกด้วยนะครับผม น้องเล็กจะล่วงหน้าไปก่อนนะครับผม โอเค let's go นะครับผมไปก่อนแล้วครับผมน้องเล็กของผมวันนี้ ทำทีมออกไปก่อนนะครับผม ไปแล้วครับผมน้ำกระเพื่อมไปแล้วผมน้องเล็กของผม วันนี้นำทีมก่อนนะครับผม ใหญ่ก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บสัมภาระแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมน้องคางก็พร้อมแล้วนะครับผม ส่งทีมงานปฏิบัติภารกิจนะครับผมไปแล้วครับผมน้องกลางผม ไปแล้ว let's go โอเคครับผม พี่ใหญ่พร้อมนะครับผมวันนี้ พร้อมออกปฏิบัติงานแล้วนะครับผม ถอนสมอแล้วนะครับผมนี่ ใช้วิธีดันนะครับผม ดันเพื่อจะเอี้ยวตัวนะครับผมนี่ครับผม โอเคดูการ ถอยออกของพี่ใหญ่นะครับผม นี่ครับผมก็จะดันตัวออกนะครับผม ไม่มีปัญหาครับผมสำหรับพี่ใหญ่ของเรา พร้อมนะครับผมส่งพี่ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมภารกิจของพี่ใหญ่น้องกลางน้องเล็กนะครับผม ไปครับผมส่งพี่ใหญ่ ภารกิจของวันนี้ Let's go ชมการทำงานของน้องเล็กนะครับผม การดันวัชพืชครับผมนี่ พี่ใหญ่กำลังมาแล้วนะครับผมนู่นครับผม น้องเล็กก็จะดัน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  เก็บกันอยู่ทั้งปีนี่แหละครับผม ตอนนี้ก็จะมีรถนะครับผมรถ ในการขนนะครับผมนี่ครับผม พี่ทีมงานเทศบาลนะครับผมมารอนะครับผม ก็จะให้ แมคโครของพี่ใหญ่นะครับผม เป็นคน ตักนะครับผมตักใส่รถบรรทุกนะครับผม ใหญ่กำลังมาแล้วตอนนี้ก็รอชมน้องเล็กไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวชมภารกิจของพี่ใหญ่สักนิดนึงนะครับผม นี่ครับผมพี่ใหญ่ก็จะนี่แหละครับผมตักโกยโกยไว้นะครับผม ตักแล้วก็กองไว้นะครับผม ก็จะมีรถบรรทุกนะครับผมแต่ภาพอาจจะ ไม่ค่อยสะดวกนะครับผมเพราะว่าอาจจะเข้าไปใกล้ก็ไม่ได้นะครับผมในเวลาทำงานเนาะ แดดก็ร้อนนะครับผมบางทีก็วันนี้มีเมฆมากนะครับผมเดี๋ยวชมพี่ใหญ่นะครับผม โกยสักนิดนึงก็ พี่ใหญ่ก็เอาขึ้นรถบรรทุกนะครับผมอาจจะบังนะครับผมเพราะว่า เป็นถนนนะครับผมเส้นหลักเนาะที่กลัวอุบัติเหตุนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ที่มีรถนะครับผมพี่ใหญ่ก็จะนี่ครับผม เกียร์ลงมาก่อนนะครับผมแล้วก็ยกใหม่นะครับผม วันนี้มีรถ ขนนะครับผมวัชพืชนะครับผม ตก3คันนะครับผม วันนี้อากาศก็ยังร้อนนะครับผม ถึงจะมีเมฆนะครับผมเพราะไม่มีฝนมาหลายวันแล้วนะครับผม ก็ ขอเป็นคลิปไม่ยาวนะครับผม กำลังพอดีมีงานส่งนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ให้กับทีมงานเทศบาลนครสกลนครนะครับผม พี่ใหญ่น้องกลางน้องเล็กนะครับผม ก็จะได้จากลาด้วยภาพการทำงานของน้องเล็กนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า เรามาเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ